Morning ครับ Yes อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ตอนนี้เราอยู่กันที่ หาดปากบารานะครับ ต้องบอกเลยว่าอากาศยามเช้านี่ โอ้โห เย็นสบายเลยนะครับ ตอนนี้เวลานะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวขอดูนาฬิกาก่อน 6:44 นาทีนะครับ ก็ตื่นสักพักแล้วนะครับทำภารกิจเดี๋ยวเช้านี้เราจะพาไป ร้านกาแฟกันครับ ตอนนี้ร้านกาแฟเราตั้งร้านเสร็จแล้วนะครับ อุ่นเครื่องไว้ละเดี๋ยวเช้านี้เราจะมาชงกาแฟกันนะครับ เมื่อกี้เราวอร์มไว้หน่อยแล้วนะครับ วันนี้เรานำเสนอ วิธีการดริปกาแฟนะครับ กาแฟ เมล็ดกาแฟรอบนี้นะครับก็คือตัวโคลัมเบียนะครับใช่ปะ โคลัมเบียนะครับ ลัมบาเรลนะลัมบาเรลโอเค ก็ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ ยังอยู่ที่สตูลนะก็ครบ1สัปดาห์เรียบร้อยแล้ว นะครบ1สัปดาห์เรียบร้อยแล้วนอนที่มะนังประมาณ4คืนนะครับ แล้วก็ไปนอนที่หาดทรายขาวนะเขาเรียกหาดทรายยาวอีก2คืน นอนในเมือง สตูลอีก1คืนนะครับ แล้วก็มานอนที่ละงู1คืนนะครับรวมทั้งหมดตอนนี้ก็6 7เป็น8คืนแล้วนะครับแล้วนอนประจวบคืนหนึ่งคืนที่9นะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวได้ ชงกาแฟให้กิน ได้ กินกาแฟ ริมทะเลเนี่ย ฟังเสียงคลื่นช่างมีความ รู้สึกน่ายินดี <laughs> กับตัวเองนะครับใช้ชีวิตชิลๆจริงๆนะครับ โอเคร้านกาแฟเราก็ได้เปิด สมใจแล้วนะครับขอบคุณครับ ใช้ชีวิต ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะฝัน ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดนะครับ อย่าง คลิปนี้นะครับที่จัดทำขึ้นมาก็อยากให้เห็นแรงบันดาลใจของการที่ อยากจะทำร้านกาแฟที่อยู่ริมทะเล แม้มันจะเป็นความฝัน ที่อาจจะดูยากแต่เมื่อเราได้ ลองทำเราก็จะรู้ว่าฝันนั้นเหมาะกับเราหรือเปล่า อยากให้เพื่อนๆมีกำลังใจนะครับ อย่าท้อและก็อย่าถอย ความผิดพลาดคือพลัง คำดูถูก คือนิยามที่ต้องทำให้เขาเห็นให้ได้ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ติดตามเรื่องราวดีๆของ Water Channel ไม่ได้มีแค่เรื่องราวของงาน เรื่องราวของเรื่องน้ำโรงงานอย่างเดียว แต่ก็มีเรื่องราวของชีวิตน้ำดี ที่อยากจะให้เพื่อนๆมีความสุขมีกำลังใจต่อสู้และชนะโควิดไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ